สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์บอลกันทุกวันเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราจะวิเคราะห์บอลโลกกันนะครับเน้นๆเลยนะคู่เดียวนะครับรอบรองชนะเลิศนะคู่นี้เตะเวลา 2:00 ราคาตอนนี้ฝรั่งเศสต่อ1ลูกนะไหลขึ้นมาจากราคาครึ่งควบนะครับตอนนี้มาอยู่1ลูกแล้วนะการพบกันทั้ง2ทีมนะครับล่าสุดเนี่ยย้อนไปปี 2007 เลยนะครับฝรั่งเศสเสมอโมร็อกโกไป 2-2 นะครับเดี๋ยวเรามาดู5นัดหลังสุดในฟุตบอลโลกนะฝรั่งเศสนะครับชนะมา4แพ้ไป1นะครับชนะทั้งอังกฤษโปแลนด์เดนมาร์กออสเตรเลียนะครับแล้วก็ไปแพ้ตุนิเซียนัดเดียว0-1นะครับส่วนทางฝั่งโมร็อกโกเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะครับ5นัดหลังสุดชนะโปรตุเกสชนะแคนาดาชนะเบลเยียมไปเสมอสเปนนะครับชนะจุดโทษมานะแล้วก็เสมอโครเอเชียนัดแรกเลยนะครับถือว่าใครที่เล่นโมร็อกโกเนี่ยตั้งแต่ฟุตบอลโลกนะครับไม่เคยเสียเลยนะฝรั่งเศสจะเสียไปแค่นัดเดียวนะครับอีก4นัดได้หมดนะเดี๋ยวมาดูความพร้อมก่อนเกมกันหน่อยครับของฝรั่งเศสนะครับฝรั่งเศสเนี่ยชุดนี้นะครับที่ดิเดเดชองปั้นมานะรอบ8ทีมสุดท้ายนะว่าเขาเชือดอังกฤษไป 2-1 นะครับสภาพความพร้อมวันนี้ไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บใดๆที่ต้องกังวลนะครับจัดทัพ 4-2-3-1 เหมือนเดิมยึดกลุ่มกำลังนัดเดียวกับที่ชนะอังกฤษมาได้นะครับแผงมิดฟิลด์ตัวรุกน่าจะวางเดมเบเล่นะครับกรีซมันน์แล้วก็เอ็มบัปเป้นะครับร่วมกับกองหน้าตัวเป้านะครับชิลูนะแมตช์นี้ยิงไปแล้ว4เม็ดนะครับส่วนทางฝั่งโมร็อกโกนะครับผลงานรอบ8ทีมเนี่ยโชว์ฟอร์มแจ่มนะครับเชือดโปรตุเกสไป 1-0 สภาพความพร้อมเกมนี้เสียหายหนักนะครับจะไม่มีกองหน้าอย่างเชดิล่านะครับติดโทษแบนจากใบเหลืองใบแดงในเกมล่าสุดขณะที่กองหลังอีก2ตัวก็ต้องรอเช็คฟิตนะครับ ด้านจัดทัพน่าใช้ 4-3-3 เหมือนเดิมนะความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับ ทางด้านโมร็อกโกเองนะครับแม้ในบอลโลกหนนี้ที่กาตาร์นะครับพวกเราทำผลงานได้ดูโดดเด่นเกินตัวนะสามารถหักทีมแกร่งๆนะครับอย่างสเปนโปรตุเกสรวมถึงเบลเยียมมาได้แต่ถ้าวัดกันดูจากองค์ประกอบจากภาพรวม2ทีมตอนนี้นะครับก็ยังคงเชื่อใจศักยภาพทีมของฝรั่งเศสอยู่นะครับกลุ่มกำลังผู้เล่นหรือแท็กติกต่างๆเชื่อว่าฝรั่งเศสจะบดเอาชนะในเวลาไปได้นะครับมารอลุ้นลูก2กันดีกว่าเพราะฉะนั้นคู่นี้ไปที่ฝรั่งเศสนะครับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆทุกๆวันสำหรับใครที่อยากได้ตัวเต็ง VIP นะครับแอดไลน์ที่คุณเห็นมุมจอหรือลิงก์ในคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับส่งตรงให้ท่านทุกวันวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ